เฮ้ย ไม่คนเยอะจังครับแต่ละคนไม่แต่งตัวอย่างเท่ ดูตัวผมใส่ซะก่อน ไม่เห็นจะเท่เหมือนเขาเลยยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่เกม Blockman Go นั่นเองนะครับผมซึ่งหลายคนอาจจะถามว่าเฮ้ยเกมนี้มันคือเกมอะไรวะใช่ครับเกมนี้มันเป็นเกมที่ค่อนข้างหลากหลายมากๆนะครับเพราะว่ามันมีมินิเกมให้เล่นเยอะมากๆนะครับแบบมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นมินิเกมยิงปืนแข่งรถเอาชีวิตรอดผจญภัยหรือว่า map กระโดดนะครับหรือว่าใครที่ชอบแนวสยองขวัญแนว horror นะครับก็ไปชวนเพื่อนมาตั้งตี้แล้วก็สนุกเฮฮาไปด้วยกันนะครับลิงก์โหลดใต้คลิปนะครับลองไปโหลดมาเล่นกันดูครับผมซึ่งวันนี้นะครับเราก็มาอยู่ในมินิเกมของ Bedwars นะครับซึ่งหลายคนก็น่าจะรู้จัก Bedwars เนาะก็คือสงครามทำลายเตียงคนอื่นนั่นเองนะครับซึ่งผมเข้ามาผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะเล่นยังไงนะครับนี่ไงมันมีโหมดให้เยอะมากนะครับโหมดจัดอันดับเออไม่เอาดีกว่า มีโหมดจัดอันดับ bullet fire ทีมสี่คนโซโล่แล้วก็ดูโอนะครับ ซึ่งผมว่าอ่าวันนี้ผมมาคนเดียวก่อนผมจะไปเล่นโซโล่ดูนะครับว่า skill การเล่น Bedwars ผมจะเป็นยังไงนะครับผมว่าผมค่อนข้างเก่ง อ่าแพ้ ลาลาลาอะไรกันครับเนี่ยใครมาทำอะไรผมอ่ะ เอ้าเอ้ามันตอบมาตรงไหนวะ เอ้า ใครวะเนี่ยกูเล่นโซโล่ไม่ใช่เหรอเดี๋ยว ทีมกูสีอะไรทีมกูสีขาวเพื่อน ทีมกูสีขาว อะไรครับเนี่ย <laughs> มันอะไรครับเนี่ย เอ้า เดี๋ยวโอเคครับเรามีเพื่อนแหละ มิตรภาพเกิดได้เสมอใช่ไหมเพื่อนขอบคุณมากที่เพื่อนมาคุ้มกันเตียงให้เรา โอ้เรามีเพื่อนแล้วครับทุกคนเกมนี้เขาก็เป็นมิตรเหมือนกันนะครับเนี่ยนะผิดจากหลายเกมที่ผมเล่นมา เคปอย่างแรกนะครับ เราจะต้องไปเอาวัตถุดิบนะครับ พวกเพชรพวกอะไรของข้างในตรงกลางมันจะมีของดีๆเว้ยเราก็ไปต่อ ไปเอาเขาเรียกว่านะของดีๆมาอัปเกรดบ้านก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยค้นพบศัตรูเฮ้ยทำไมตัวมันเทพจังวะนี่นี่ไง นี่อืมอืมอืมเออเออเพื่อนครับผมโดนตีครับเพื่อน เพื่อนมันมันตีแรงมาก เฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ย เฮ้ย what ตัวอะไรวะ อืมได้แร่เยอะเลยไปอัปเกรดของดีกว่าอืมอืมอืมอะไรวะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย เชี่ย อะไรครับเนี่ย เพื่อนพวกตีบ้านเราแล้วอ่ะเพื่อนนะ เตียงเราแตกแล้วอ่ะ เพื่อนช่วยด้วยเพื่อนนะ เพื่อนช่วยด้วย เพื่อนมันตีเราเออ ผมว่าโหมดอื่นผมว่าผมเล่นไม่ได้ว่ะมีแต่คนเก่งเกินไปหรือว่าผมอ่อนก็ไม่รู้เรามาเล่นโหมดจัดอันดับดูดีกว่า แรงนักดาบฝึกหัด แค่ชื่อก็กินขาด ไปเพื่อน แล้วว่าทีมเรานั้นโอ้โหมาถึงก็แบบโห เฮ้ย What โอ้มันนายล่วงไปแล้วนายขึ้นมา ทำบ้างดิ เออเอา โอ้ยมีคนมามีคนมามึงเดินมาเป็นเพื่อนกันเลยเพื่อนไม่ดูอะไรเลย บอกไปไหนไปไหนไปไหน ไปไหนดู ไปไหนดูไปไหนคิดจะดีไปง่ายๆแบบนี้ไม่มีทางหรอกนะ อืมโอ้ยเพื่อนมาเพื่อนมาเอารวมแล้ว เฮ้ยมันจะขึ้นมาได้ยังไงวะ อะไรอ่ะขี้โกง โอ้โห มีอะไรด้วยนะเพื่อนสุวรรณเพื่อน เอ๊ะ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 ไม่ได้วะสู้ไม่ได้เลยไม่ได้เลยเพื่อน สู้ไม่ได้เลยเพื่อน เออมันโอ้มันโอ้โหตีแรงจัดตีแรงจัดโอ้ ไม่บ้านกู อืมเออเออ เตียงพัง เตียงพังแล้วหนีดีกว่า เตียงพังแล้วแม่อยู่ข้างกูเลย ยา เสียงแห่งความสิ้นหวังผมว่าผมเล่นคนเดียวไม่น่ารอดแหละเดี๋ยวผมจะไปหาเพื่อนมาร่วมเล่นด้วยผมจะไปเล่นโหมดดูโอโหมดเล่นสองคนเล่นเป็นคู่ดีกว่า ยังไง
เฮ้ย
เฮ้ยมาแล้ว
มาแล้วเหรอ เฮ้ย
มา
พี่
เราเราจัดการทีมข้างๆเราก่อนไหม
นี่พี่ โอ้ จงดู ผมมีสิ่งที่เรียกว่า
เชี่ย
เขาเรียกว่าอะไรวะ Crossbow สุด แป๊บหนึ่งครอส
แล้วมึงยิงไปไหม
หน้าไม้ทรงพลังไว้พี่ ยิงเป็นไหมอะ
ยิงมาดิ
พี่ดูไอ้หัวเขียวฝั่งนู้นนะ
อืม เฮ้ย
เป็นไง เป็นไง โอ้โฮ
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าดูต้องไปฝั่งนู้นแล้วมึงดึงมาเนี่ยไม่ไปดูหนึ่งเหรอ
พี่ต้อง <chuckles> พี่ พี่ต้อง พี่ต้องไปซื้อ หาซื้อมาใช้แล้วเว้ยพี่
กูสิบห้าเลยอ่ะมึงเอาตังค์มาจากไหนวะ
ก็เก็บข้างหลังไงพี่ นี่
เฮ้ยมันต่อเฮ้ยมัน
พยายามอยู่พี่
มันต่อบ้านนะเดี๋ยวกูกูกันบ้านดีกว่า
มันมันโพรเฟสชันนัล มากพี่ มัน โพรเฟสชันนัล มากไอ้ตัวนั้น เฮ้ย เหี้ย มันหัวเราะใส่ผมพี่
อ๋อ
มันขำก๊ากใส่ผมเว้ย ผมไม่ยอมนะเว้ย
สำหรับมินิเกม Bedwars นะครับก็ง่ายๆก็คือถ้าเตียงเราโดนทำลายนะครับเราก็จะแพ้นั่นเองนะครับเราจะไม่เกิดใหม่อ่ะ
นี่ไง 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 ใช่
แล้วเราก็จะแพ้
จริง
เราก็ต้องไปทำลายเตียงคนอื่นนะครับนี่ใครเลยตกใจหมดไม่ค้าขายของ
จริงครับจริง จริง
ก่อนการใหม่การใหม่อันนี้ไม่ค่อยดี นี่ ใช้ใช้หินกันดีกว่าไอเทมมันเยอะมากเลยเนาะมีกับดงกับดักอะไรไม่รู้เต็มเลย
เหี้ย เออ เฮ้ย พี่ผมปา ผมปาลูกไฟ ใส่ ใส่ฝั่งตรงข้ามแม่งมองหน้าผมแล้วอะ
ไหนเฮ้ยมันต่อมาแล้วบอก
ฮะ ไหน
เฮ้ยมันหัวเราะใส่เราเหรอ
มันหัวเราะใส่เราพี่ มันหัวเราะใส่เราพี่ พี่ยอมได้ไงวะ
ลูกไฟอัดมาดิลูกไฟอัดมาดิ
เฮ้ย กูยิงแม่งเลย ยิง ยิงใส่เพื่อนมึงอะ นี่ นี่ กูยิงใส่เพื่อนมึงอะ กูยิงใส่เพื่อนมึงอะ นี่ <chuckles> เพื่อนมึงไม่ขยับไอ้สัส กูยิงใส่เพื่อนมึงเหรอ
หัวเราะไอ้นั่นน่ะเพื่อนมึงบินไปข้างบนแล้วนะ
เพื่อนมึงตัวแหลกไอ้
เฮ้ยเฮ้ยสีดำมาเทปสีดำมา
สีดำเหรอ สีดำเหรอ
นี่เนี่ย
นี่ไง นี่ไง มึงสีดำเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยมันลอยขึ้นมา
ไหน
เนี่ย
ไหน
เมื่อกี้
ไหน
เนี่ยนั่นมันอยู่ข้างล่างนะเทม
ไหน ไม่เชื่อ
ยิงมันเฮ้ย
อะ เฮ้ยพี่มันมาแล้ว
เฮ้ยมันขึ้นมาแล้วเฮ้ยมึงมึงมาเก่งยังอ่ะ
มาแล้วพี่ ฆ่าหัวมันพี่ ฆ่ามันพี่ ฆ่ามันพี่อ้าว
มาเทมบ้าเร็ว
มันอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ มันอยู่ไหนวะ มันอยู่ไหนวะ จึ๊บ จึ๊บ
เออกูตาย
หือ มึงเก่งมึงเจ๋งอะ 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 อา อา
มันเก่งยังอ่ะ เฮ้ยเลือดมันน้อยแล้วเลือดมันเหลือสาม
เอ๊ย
เออมันตกไปแล้ว
ร่วงไปสิ ร่วงไปสิ
ไล่ฝั่งตรงนู้นมันหัวเราะเสร็จแล้วแล้ว
ช่างมันพี่ อย่าไปแคร์เสียง
มันหัวเราะอัดเราอะ มันหัวเราะอัดเราอะมึงยอมเหรอแล้วสีอะไรมาอีกเนี่ย
อย่าไปแคร์เสียงนกเสียงกาเว้ยพี่
ยิงมันดิ ยิงมันดิ
<chuckles> พี่ผมร่วงตาย crossbow ผมหาย หน้าไม้ทรงพลังผมหายไปแล้วเว้ย
มันเก่ง
เฮ้ยพี่
ต่อยากจัง
มันมาแล้วพี่ มันมา มา
มันมันต่อเซียนจังวะ
นั่นน่ะดิพี่
อ๋อมันไม่ได้มามันการบ้านมัน
อ๋อ เฮ้ย ฉลาดนี่ เฮ้ย พี่ พี่จะไปหามันเหรอ พี่ พี่ พี่จริงเหรอ
ใช่แล้วมันหัวเราะใส่กูว่า
เฮ้ย พี่ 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 พี่
มันหัวเราะใส่กูว่ามึงยอมเหรอ
พี่ พี่ครับพี่ พี่ผมยอมพี่
เทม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 มึงเตรียมลูกไฟไว้เยอะแล้วมึงถล่มมา
อะไรพี่
ถล่มมาแล้วกูจะลงไปขุดเลย
ได้พี่ ได้ ได้
มันเห็นกูแล้วอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยลูกไฟมาลูกไฟมา
มันเห็นพี่เหรอ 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 ตูม อือ
เอ้ยสีเขียวสีเหลืองมา
เฮ้ย สีเหลืองเหรอ สีเหลืองเหรอ ไม่ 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 อันนี้เหยื่อกู ไม่ ไม่ให้ <laughs> กูไม่ให้ อันนี้เหยื่อกู บอกเลย ไม่ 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 นี่เหยื่อกู
ไปแล้วไปแล้วเฮ้ย
เฮ้ย พี่ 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 พี่
เฮ้ยตีไงอะ
พี่พี่พี่ พี่ มันมาแล้ว มันมาแล้วพี่ มันมาแล้วพี่
อ้า
โดนแน่ เอือเรียบร้อย
ไม่ได้ มันต้องมี
เหี้ย
อุปกรณ์ป่ะ ที่ขุด
มันต้อง มันต้องมี ใช่ อุปกรณ์พี่ พี่มีกรรไกรยังอะ พี่ต้องมีกรรไกรนะเว้ย
ก็ว่าขวานดีกว่าขวานน่าจะโหดกว่า
อ้าวเหรอ แต่เตียงเราคุมได้โง่มากเลยพี่ โง่ที่สุดเท่าที่มันจะโง่ได้แล้วอะ
เฮ้ยนี่สีอะไรวะ
เฮ้ย เฮ้ย มึงใคร มึงใคร
โอ้ยโอ้ยมันดึงกู
เฮ้ย มึงใคร มึงใคร มึงใคร
อืมอืมอืมดึงทางนู้นกูดึงทางนี้
มึงใคร มึงใครวะ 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 มึงใครวะ
ฮะ
อ้าย อุ้ย แม่งเดอะ แม่ง แม่งเอา เฮ้ยพี่
เฮ้ย
มันเอาเบ็ดตกปลาเกี่ยวผมร่วงไปเลย
แอะ
เฮ้ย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 ไปไหนไปไหนไปไหนมานี่
ไปไหนแล้ววะ
มานี่มึงบ้าปะเนี่ยบ้าเปล่าบ้าเปล่า
ตีมัน
ฮะ
อืมอืมตายอุ้ยได้ของโหด
บ้าเปล่าบ้าเปล่ามึงเป็นใครมึงเป็นใครวะฮะมึงเก่งมึงเจ๋งเหรอมึงเก่งเจ๋งเหรอ
อืม นั่นสีอะไรวะสีน้ำเงินหรือเปล่าทำไมเสื้อมันเป็นสีน้ำเงิน
ใช่พี่โอ้โหเชียพี่มันน่ากลัวจังวะ <chuckles> มีตัวอะไรบินตามด้วยเว้ย
โอ้ เฮ้ยสีเหลืองแตกแล้วเหรอไอ้สีเขียวแตกแล้วเหรอ
วายวายวายพวกเราแม่งโคตร invisible เลยว่ะพี่
มันเหลือแค่สีดำไอ้ตัวเก่งๆอ่ะที่มันมาบ้านเราเมื่อกี้
มันไม่มันไม่สนใจบ้านเราหรอกเว้ยพี่ <chuckles>
ไม่สนใจก็เชื่อแล้วมันเหลือบ้านกี่หลังมึงดูเหลือสีเหลืองสีดำ
เฮ้ยมันไม่สนใจหรอกเราเรานิ่งๆไว้พี่เรานิ่งๆไว้ไม่มีใครรู้ล่องหนพี่ล่องหน
มัน
หายตัว
มันชอบไปบ้านคนอื่นใช่ไหมเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราลอยไปบ้านมันมันน่าจะเอ้ยมึงต้องไปจัดการแล้วเว้ยเพราะว่ามันเหมือนมันไปมันไปปลูกสีเหลืองอยู่อะ
ใช่ใช่พี่ ไปพี่ได้ได้ สีดำแม่งอยู่ไหนวะ
ไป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 
สีดำสีดำแม่งไม่มีที่บอกเลยนะว่าสีดำแม่งอยู่ไหนอะ
สีดำอยู่นั่นแหละขวามือมึงอะ
ใช่เหรอ
ไปเลยไปเลยไปเลยเออรีบไปรีบไป
เฮ้ยมันกลับมาแล้วพี่ <chuckles> มันกลับมาแล้วพี่มันกลับมาสองคนเลยพี่ <chuckles>
เชี่ยแม่งสีเขียวก็เอ้ยสีเหลืองก็โหดมากเลย
เฮียพี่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 ผมกลัวพี่ผมกลัวผมกลัว
มึงไม่ต้องกลัวกูก็กลัวเหมือนกัน
อย่านะอย่านะอย่าทำหนูทำหนูอย่าทำหนู อย่าทำกู ขอโทษ
มันไล่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเชี่ยมันมามันมา
อ๋อใครมาพี่
มันน่ะสีเหลืองอะ โอ้ยสีดำตายแล้วว่ะ
เย่
ไปบ้านสีเหลือง มึงเชื่อไหมมึงเชื่อมึงเชื่อว่ากูทำได้ โอ้เอ้ย
จริงพี่จริงจริงโดนไปดิโดนไปดิ สีเหลืองร่วงไปแตกคนหนึ่งพี่
มึงต้องเชื่อว่ากูทำได้
<chuckles> เชื่อพี่ผมเชื่อมันพี่ เพราะงั้นก็เอาเอาสักทางพี่
มาแล้ว
อย่านะเฮ้ยเชี่ยพี่มันมาบุกบ้าน
อ้าว มันก็ไม่ได้ยากเลย
มาบุกบ้านอ่ะ
ตายไหม
มาบุกบ้านมาบุกบ้านนะมาบุกบ้านนะมา
ไปอยู่กำลังกลับอยู่กำลังกลับอยู่
อ้าวอ้าว เฮ้ยพี่ทำไม มันโง่อย่างวะ <chuckles>
ใช่กูไปตี
ผมฟาดมันตายพี่
กูไปตีบ้านมาแล้วบ้านมันกันโคตรอ่อนเลย
ใช่เหรอ
<laughs> มึงดูดิ เฮ้ยเฮ้ยมันอยู่ข้างหลังกู
เดี๋ยวนะ
เอาไปไหนวะ เฮ้ย
คือแบบ
เฮ้ยมึงมึงไม่ตีว่ะมึงทำอะไรน่ะ แล้วมึงจุกไปจุกมากูกูหันยากนั่นน่ะ
ก็นั่นน่ะสิ
เฮ้ยมันเหมือนจะมาว่ะมันเหลือแค่สีเหลืองเนี่ย
โดนกูยิงไปดิเชี่ย
ถ้าเราจัดการมันได้นะ
เฮ้ยพี่มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
เฮ้ย
มันมาพี่มันมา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 ฆ่ามัน
เฮ้ย หันยากหันยาก
ไอ้ยา
มึงดูมันด
เฮ้ย
ิ
<chuckles> มึงเล่นอะไรอยู่เนี่ย เกมวิ่งไล่จับมันเนี่ย
เฮ้ย ไม่ใครเนี่ย <laughs> มันใครเนี่ย โอ้ไม่เหมือนลิงเลยมึงจะมึงจะไล่ข้าวยังไงแล้วมันไม่ตีเราด้วยนะ ไหนขึ้นมาข้างบนเหรอ
เฮ้ย มันขึ้นไปข้างบนพี่
มึงจะเอาอะไรจากพวกกูเนี่ย
อะไรวะครับน้องๆมานี่ดิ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 เป็นใครวะหึเป็นใครวะหึเป็นใครวะหึ
พวกกูเก่งมาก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  สู้เหรอ
หึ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  โผล่หัวมาดิโผล่หัวมาดิ
เออ
โผล่หัวมาดิ
มันไม่เข้าเลยวะ
ไอ้เชี่ย โอ๊ยเอ๊ะ
ตายเลยเหรอ
ผมโดนยิงทีเดียวร่วงเลยพี่
จะจะจริงๆจังๆวะเนี่ย
จริงจริงจังๆพี่จริงจริงจังๆเลยว่ะ
เออยิงทีหนึ่งตายเลยเหรอ
ใช่พี่
อุ้ย เชี่ย
อะไรพี่
ฆ่ามันยังไงเนี่ยจะขึ้นไปหามึงยังไงเนี่ย
นี่ไงตุ้ม
ดูดิเลือดมันลดไปน่ะ
แม่งไม่ร่วง <laughs>
เลือดไม่ลดไปพอแม่งเพิ่มอีก เฮ้ยมาแล้ว
เกม
ลงมาแล้ว
ฮะ
ลงมาแล้ว
ฮะ เฮ้ยออกไปออกไปออกไป
อ่าอันตรายอันตราย
ออกไป บ้าเปล่าบ้าเปล่าฮะบ้าเปล่าบ้าเปล่า
อ่า
มึงบ้าปะเนี่ยมึงบ้าปะเนี่ยมึงบ้าปะเนี่ยมึงบ้าปะอืออืออ้าว
อ้าว จะชนะคืออะไรวะ ชนะเหรอ
ไม่รู้พี่
คือเราชนะ
ไม่ไม่รู้พี่
เอาละครับก็วันนี้สำหรับ Blockman Go ก็ประมาณนี้นะครับผมอาจจะเล่นไม่ได้ดั่งใจพวกคุณนะครับเพราะว่าผมอ่อนเกินไปเดี๋ยวครั้งหน้าจะมาแก้มือกับมินิเกมอื่นแล้วกันเดี๋ยวอาจจะเป็นมินิเกมกระโดดปลากวางนี้บ้างดีกว่าเพราะว่าผมอาจจะถนัดไงเออมินิเกมสู้ๆผมไม่ค่อยถนัดผมไม่เก่งนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับในครั้งหน้าส่วนใครอยากลองเล่นนะครับไม่ใช่มินิเกม Bedwars เดียวนะอาจจะเป็นมินิเกมอื่นก็ได้ก็ลองโหลด Blockman Go มาเล่นได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ที่ใต้คลิปนะครับลองไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับ โอ้ดูชุดแต่ละคนดิ ไม่แปลกที่กูจะตีไม่เข้าเลยชุดเท่เกิน